สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาที่บ้านอาจารย์ซุนน่านะฮะ อาจารย์ซุนน่าก็จะเป็นอาจารย์ที่เก่งด้านแก้ของทางด้านไสยศาสตร์นะฮะให้ท่านผู้ชมดูเลย วันนี้คนก็มารอกันนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมดู นะครับไลฟ์สดเห็นๆเลยนะฮะว่าเรามีการแก้ของจริงๆนะครับ ผมดีใจมากเลยนะฮะที่เราได้มาเจอของแท้ๆที่ประเทศกัมพูชา นะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะฮะที่บ้านอาจารย์เลยนะครับ ชอบกดไลค์นะฮะรักกด love นะครับทั้งชอบทั้งรักนะฮะกดติดตามได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่องเราเป็นช่องไสยศาสตร์มนต์ดำที่ประเทศกัมพูชานะครับ มีอะไรคุยกันได้เลยนะฮะผม A Black Magic Thailand ก็ยินดีนำเสนอของดีๆที่ประเทศกัมพูชานะฮะตอนนี้อยู่ที่บ้านอาจารย์ซึ่งหน้าซาวหน้าซาหน้าซันหน้า นะครับแล้วก็อาจารย์ก็กำลังช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าคนที่โดนของมานะฮะเนี่ยคนมานั่งรอเต็มเลยฮะบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ ที่เราได้เห็นนะครับ อันนี้อาจารย์นะครับ ให้ดูเห็นๆเลยนะครับ ว่าเรามากันจริง นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆเลย ผู้หญิงคนนี้ก็โดนของแต่โดนไม่เยอะเหมือนคนเมื่อกี้นะฮะโดนเบาๆมานะฮะ นี่อันนี้เรียงคิวกันเลยนะครับ ที่เข้ามากันนะฮะ มีอะไรสอบถามได้เลยนะครับไลฟ์สดสอบถามได้เลยนะฮะว่าไสยศาสตร์มีจริงไหมอันนี้เป็นความเชื่อโดยวิจารณญาณของคนหลายๆคนหรือกลุ่มชนนะครับบนโลกนี้อาจจะมีส่วนน้อยที่มีความเชื่อเรื่องนี้ แต่ที่เขมรนี่ของแท้นะฮะแก้ของเลย อันนี้โดนปั้นหุ่นโดนอะไรมาโดนไฟก็สีพึ่งนี่เลยนะฮะครับผม ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ โอ้แต่ยังไม่เหมือนอันแรกเลยนะฮะอันแรกแรงกว่านะฮะที่ผู้หญิงกับ ที่โดนไปนะครับท่านผู้ชม รอบๆเลย อันนี้ของแท้เลยนะฮะ อาจารย์โอเคดังมากนะฮะที่นี่ นะครับ คนมารอคิวกันเต็มเลยนะฮะนี่น้องๆที่ประเทศกัมพูชานะฮะ นี่เจ๊ก็โดน มี ดูบรรยากาศรอบๆนะครับแท้ๆแล้วของจริงๆของที่นี่นะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆกันนะฮะให้สัมผัสกันเลย ว่าเราแท้ๆและ จริงๆนะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดี มากเลยนะครับเราดันด้นมาจากประเทศไทยนะครับได้มาที่นี่เลยนะครับให้ท่านผู้ชมดูที่สำนัก ถอนของนะครับ นะฮะไลฟ์สดเห็นแล้วครับว่าเราอยู่กัมพูชาจริงๆนะครับ ช่องไหนหรือว่าเพจไหนที่แอบอ้างนะครับ ผม ลองให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูก็ได้นะครับว่าเราแท้ไหมชัดเจนไหมนะครับ นะด้านดู นี่คือการแก้ของนะ ของจริงๆล้วนๆนะครับว่าที่นี่ทำยังไงบ้างนะครับ ว่าทำยังไง แต่มารอคิวกันเต็มเลยนะฮะ โอ้โหไฟดับเลยฮะ บางคนก็เดินแทบไม่ได้นะมารักษาอยู่นะฮะที่นี่จะคนจะเยอะมากเลยนะครับ ครับผม เนี่ยจับกดกันเลยนะฮะจับกดเห็นเลยจับกดเห็นเลยที่นี่เลย เอาไม่อยู่ฮะเอาไม่อยู่ มันต้องมาเติมมาเพิ่มนะฮะของนี้นะฮะ คนที่มาที่นี่กันนะครับบรรยากาศรอบๆ มีอะไรสอบถามได้เลยนะครับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับของที่นี่นะครับเราสามารถจัดเป็นทริปมาได้นะครับทริปหมายความว่าจากกรุงเทพถึงเขมรเลยอาจจะนอนพักหนึ่งคืนถ้าคนที่สนใจจริงๆนะครับ A Black Magic Thailand ก็ดันด้นเปิดมิติใหม่ของโลกทัศน์ของคำว่าไสยศาสตร์ว่ามีจริงไหมนะครับเป็นความเชื่อนะครับของที่นี่เดี๋ยวดู นะฮะดูเลยฮะดูเลยฮะแก้ของที่นี่เลยนะครับท่านผู้ชม ไลฟ์สดเลยไลฟ์ ผีเข้าอยู่นี่ผีเข้าอยู่ นี่ผีเข้าอยู่นะฮะได้ดูบรรยากาศรอบๆ
มาที่อะไรมา
คนเดินมา
ที่อะไร
เนี่ยเล่นทุ่มซะอย่างนี้เลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมมีอะไรสอบถามผมได้เลยนะฮะ คุยกันล้วนๆพูดกันตรงๆนะฮะถ้าชอบเรื่องไหนเราพาไปอย่างนั้นได้นะฮะไสยศาสตร์ที่เขมรนะครับ อาจารย์มีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยฮะถ้าเพจไหนแอบอ้างก็รายงานผมได้เลยนะฮะรายงานผมได้เลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับเสียสนองนาคเอกครับขอบคุณครับ เนี่ย
អាយមកថៃទៀតអាទៅ
เห็นแล้ว
អាចាំមកអាស៊ីបាយអើយស៊ីបាយពីហើយទៅអឺស៊ីបាយពីហើយទៅអាស៊ីបាយពីហើយណោโมตี
តែហើយទៅមកទៀត
เจอไหมเจอไหมเราฮามาสบายอ๋อស៊ីបាយគ្នាណោអូស៊ីមកទៅទៅមកមួយទៀតណោអឺស៊ីបាយពីហើយ
มีอะไรสอบถามได้เลยนะครับมีอะไรสอบถามได้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เนี่ยผีเข้าอ่ะ
ได้ชอบเพลงนี้เจ้า น่า
รายการเราเป็นรายการเรียลิตี้นะฮะ
ให้ลูก
นะครับ
โอ้เท้าเตี้ย เท้าเตี้ยนอนเตี้ยเลยเท้าสั้น
ហៅគ្រូ
ไอ้เฮาลูกเว้ยอาจจะมันเฮาเจ๊อ่ะ
សុំទោស
rồi
ខ្ញុំ
ហៅគ្រូណាណាមកហៅគ្រូបាទបាទហៅគ្រូឯងហៅគ្រូហៅគ្រូឯងសុំទោសគ្រូឯងសុំទោសគ្រូឯងសុំទោសអឺលោកគ្រូអេហៅគ្រូថាលោកគ្រូលោកគ្រូហៅគ្រូហៅគ្រូអើ
โอเคนะครับท่านผู้ชมมีอะไรสอบถาม กันสดๆได้เลยนะครับสอบถามได้เลยนะครับถ้าต้องการปรึกษาเรื่องมนต์ดำหรือเรื่องไสยศาสตร์นะครับ เรายินดีมากเลยฮะดูน้อยๆไม่เป็นไรฮะแต่ขอให้ดูเรานานๆนะครับมีอะไรแปลกๆมีอะไร เข้มขลังหรือไสยศาสตร์เราจัดได้นะฮะจัดได้
rồi xong tôi rồi.
ខ្លាំងខ្លាំងជាមួយព្រះគី
มาเจอ
មិនលើណាព្រះគីតិច
ชุบ
ចាញ់ខំជឿ
อื้อหือ
ណែឆាត់ទៅទៀទៅសំបែងណាណែតែមួយកូនមួយចៅណាតាមមកណាតែមួយកូនមួយចៅហើយបងណាតែមួយកូនមួយចៅអើយ
តទៅនឹងទៅ
ចាំមកយ៉ាងបានហៅទៅថ្ងៃនោះនេះណា
តិចបែរតិចនោះ
តិចណាយកចេញហើយយកចេញតែតិចតិចណាអើយយកចេញតែតិចតិចមកដល់ចេញមើលតិចតិចណាស់តិចទៅក្រៅដែរណា
ដាច់ដល់ អុយតែគាត់មួយចង់2ម៉ោងទេ2ម៉ោងលេ
មកដាក់មក
นี่รักษาโรคนะฮะคนนี้เดินไม่ค่อยได้นะฮะคนนี้เดินไม่ค่อยได้
เดชื่อបាទមកហត់ជង្គង់នេះអ
อันนี้โดนอะไรพี่คนนี้ก็โดนอะไร
เป็นอะไรมายังตอนต้องត្រូវស្ដីខ្លះได้ត្រូវអីខ្លះ
រកអីសិនមក
គាត់ត្រូវអី បានលើឈាមទេអត់ទេអត់បានលើឈាម
ขาบวม
ជើងនេះស្វិតពីណែមកហើយ
เมื่อก่อนคนนี้เขาเดินไม่ได้ใช่ไหมแล้วเดินได้นะฮะอาจารย์ช่วยทำให้เดินได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ជើងគាត់វាយកសាច់ខាងក្រោមលើ
ណាស់ហើយអូយ
តែសរសៃចេញពី
គេអត់ឆេះទេមកដើមទីនោះឆេះតែ4ទេតែមើលគេឃើញឆេះ4សោះណាហុយមកឆ្កល់
ទីហ្នឹងទៅយ៉ាង
<laughs> น่าจะเป็นหน้าเปล่า
ควันนี่มันดก มีอะไรสอบถามได้เลยนะฮะท่านผู้ชมสดๆเลยนะฮะสดๆเลยมีอะไรสอบถามได้เลยนะครับมีอะไรสอบถามได้เลยนะฮะ มีอะไรสอบถามกันได้เลยนะครับมีอะไรสอบถามได้เลยฮะ สดๆเลยนะฮะสดๆเลยนะฮะท่านผู้ชม A Black Magic Thailand อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับ ตอนนี้ คนกัมพูชากำลัง จะมารับรักษาจากอาจารย์สันหน้านะฮะ
ครับมาครูนะ นะ ประเทศแม่นะ ประเทศแม่นะ
ติ๊กติ๊ก
เนี่ย
ติ๊กติ๊ก ยมนี่อยากกันติ๊กติ๊กจุดจุด
ยาน
จุดจุด สกสบายเจเตะสกสบายบาส เอาคุณเจริญเจริญ บองสไลโอน เขาถามว่าผมคุยภาษาเขมรได้ไหมก็คุยให้เขาฟัง อ๋อก็เลยให้ ชอบกดไลค์ฮะรักกด love ครับ ดูน้อยๆไม่เป็นไรฮะแต่ขอดูนานๆศาสตร์นี้ไม่ค่อยมีมากนะครับในเมืองไทยหรือในโลกนี้นะครับ ที่เขมรผมว่าชัดเจนสุดแล้วนะฮะศาสตร์นี้นะฮะมีมาช้านานนะครับท่านผู้ชม ลุงคนนี้เขาเดินไม่ได้นะครับ มาให้อาจารย์ช่วยก็เดินได้เลย ขาโดนของโดนกระทำมานะพี่นะ ฮะโดนกระทำมา รักษาโรคโดยวิชาไสยศาสตร์นะฮะท่านผู้ชม นะครับ
เล่นแม่เลิก
บรรยากาศรอบๆนะฮะท่านผู้ชม
បាទ
និយាយមកម៉ាត់ខំតែចាំហើយ និយាយមកម៉ាត់ខំតែចាំហើយ
บรรยากาศรอบๆนะฮะท่านผู้ชม <laughs>
បើភ្លេចហើយចូលទៅឡើយយកគ្នាសភៅនៅពេញនេះ
បងក៏จะមានជាតិនេះជាតិ
ចិត្តគុំរកគោមុខ
ไปไหนอ่ะ
ទឹក
ชื่อไหม
คนไทยต้องสอนให้กินเนื้อวัวนะ คนไทยให้กินเนื้อวัวนะตามหลักการพระอาจารย์
ครับ
ลองไข่ไก่ด้วย
ครับ
ที่มีรสชาตินมเป็นระดับ
น้ำผึ้งห้ามกินอ่ะนมน้ำผึ้งนะ
ใช่นมเลยกว่าน้ำผึ้งเลย
แล้วก็เนื้อวัว
ปองห้องแบบปองห้อง
กินได้ปะ
กินไม่ได้
ไม่ได้
จบไอ้สุวรรณ ไปกูได้ไปจับก็ได้ตกไอ้มันจับ
นมน้ำผึ้งไข่ไก่ไข่เป็ด
ไม่ได้จับก่อน
ห้ามกินปลากินได้ปะ
ได้
ปลากินได้
เนื้อหมูอะไรกินได้
ลายลาย
นะ